ไม่สูงค่ะพี่น้องๆพี่ฮาเขาตั้งเสียงค่ะ ลานฮักอ่อนกินมักเกงอยู่นั้นเป็นที่ป้าแง่ปลูกไว้ในหมอค่ะอ๋อ พี่น้องๆพี่ฮาวเขาเปิ้ว่ากระซื้อมาเกงและป้าตวนมาจะไหนเตียดหลีลีเฮาก็มาปลูกคืน ป้เป็นจะไหนเต้ติออกหมักมาเหมือนตวนปลาแง่ค่ะอ๋อ ปลาแง่ก็ไล่หันมาเก๋งออกที่ตวนมาจะไหนไหนก็ยินจมแต่แต่ค่ะอ๋อจมจมในหาตีว่าป้ออันมียาวค่ะเรื่องอันตีมาเก๋งออกที่ตวนมานั่นปลาแงกกำหายามหันปอกอันตั้งสดๆค่ะอ๋อ ก็ปูว่ากำหายามปลูกไว้ค่ะแน่นอเทียงปาดเนียงมามาตุ้ยซ้ำไล่หันหมอกออกไว้ค่ะอ้อหลีอ้ำแต้ๆค่ะอ้อหมอกมัดงอหังหลีหังงามม้อยเก่าค่ะนะปาเหงปลูกไว้หึงหึงอันว่าในมอบ่ พังสิงหมดยาวค่ะอ้อด้วยหรอหมอกมันก็มีน้ำมาติดๆค่ะ ปาเหงมายิบตุ้ยหมอกซ้ำหมอกมันซ้ำแข็งแข็งไว้ค่ะอ้อมันเหมือนหมอกตังอ่านค่ะอ้อหมอกตังมิ้วซ้ำมันซ้ำโอนโอนไว้ใจค่ะฮะอันนี้ซ้ำมันเป็นแข็งแข็งไว้ค่ะอ้อ แทงสิบสี่สิบห้าวันมาปาเหงไลมาด้วยแทงปาเหงไลมาหันต้นมะเกียงนี่อันตีหมอกออกอยู่นั่นหมอกซ้ำอำมียาวมันเป็นมาลอกตาค่ะอ๋อยาวโกต้นมันตั้งเหนือนั่นก็ใหญ่มาติติค่ะ หังหลีหังงามไว้ค่ะอ๋อแทงหลายวันมามาด้วยต้นมะเกียง ต้นหมากเก๋งอันที่ตั้งเหนือนั่นมันก็ใหญ่มากกูเมื่อกูวันค่ะอ๋อใหญ่เหลือหมากเก๋งมันค่ะหมากเก๋งเนี่ยก็เหลืองมากกูเมื่อกูวันค่ะป้อแทงอ่ำหึงแต่ไรกินเต้ๆยาวค่ะอ้อเมื่อในไลมาหันหมากเก๋งในสุกหลีสุกงามเต้ๆยาวค่ะอ๋อค่ะถังในหมากเก๋งอันในมันติอ่ำใหญ่แทงยาวค่ะมันดีเป็นจื้ออ่อนค่ะโยต้นหมากเก๋งอันในปางแงก็อ่ำต้นปลูกเสปอค่ะเนาะมาเหลือในปางแงปลูกเฮียก็เตเหลียวออกหมากมายาก็ไลเวทกินหังก้อยจะไหนในจุ้มเต้จุ้มว่าค่ะอ๋อจุ้มในติดไลว่าจื้อหือก็โปอ่ำหูยาวค่ะมาเหลียวปางแงก็เจนจ้าหังก้อยเหี่ยวเลยปอค่ายโคอยู่ค่ะอ๋อต้นอ่อนอันในเฮาเตียดลีลีเหี่ยวก็มาปลูกขึ้นเพื่อเฮาปลูกขึ้นเนี่ยมันได้ออกต้นมาปุดออกต้นมาเหี่ยวมันซ้ำติออกหมากมาแทง <laughs> ติไลปลูกติไลเกียนกว่าข้าวยาวค่ะเนาะ ยาวก็ปางเหงในปลูกมะเกียงไว้ในปางเหงไลใส่มีโอสายสังไว้ค่ะอันที่ปางเหงใส่นั่นอันปางเหงเฮ็ดไว้หางก้อยหอมมนไข่แลหอมมนนมค่ะอ๋อยาวก็หดน้ำ ล่างข้าวสารกลางในปอกหนึ่งไปลาปอกหนึ่งค่ะอ๋อ เพราะว่าพี่น้องๆปีเฮาขาวบ่มีตีเหรียญกว้างๆเนี่ยก็ปลูกไว้นำๆบ่นึกแค้นหลีค่ะอ๋อเฮาไล่กินหางก้อยนั่นนางคานายาวก็พี่น้องๆปีเฮาก็เอาเลือไล่ไว้สติที่มีหมักตาจังนั้นได้เลือไล่ปอกแบบซิงเซงค่ะอ๋อมังมิวซ้ำมันหมอโคมค่ะอ๋อหมักตาจังนั้นได้ลูเอาออกเซงเซงค่ะอ๋อผู้ว่าเอาออกเซงแล้วเนี่ยก็เอาเกือตาปันตีตั้งเหนือนั่นอีเอเทียก็เอาน้ำล่างขึ้นลีลีเสียก็ไล่ยาวค่ะอ๋อมาเก่งหุยเล็กๆอ่อนๆเสตาก็ไล่กินยาวรู้ติจิ้มตุ้ยก่อนค่ะเนาะ อืมหวานแต่หวานว่าค่ะ เงินหลีเงินสมผู้ตุ้ยปันเอ็นปันแห้งตั้งเสียงค่ะอ๋อ พี่น้องๆปีหาวข่าวตังเสียงให้ป้ออยู่ลีกินหวานใกล้เย็นแคมสาอนายกายาให้มีเงินค้ำไหนก็ให้ป้อเต็มหอเต็มเฮินกว่าที่ไหลมาที่ไหลเสมมัวให้ป้อลวดพีลวดเข็นเสกามติคานาไม่สูงค่ะ